สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูจันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า อะไรเป็นปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปนะคะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้ นักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์สาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแต่ละประเภทได้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกันก่อนนะคะ เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วแน่นอนว่าจะต้องต่อเนื่องไปในอนาคตนะคะ โดยอาจจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการผลิต วัสดุต่างๆ ลักษณะกายภาพ รูปร่าง รูปทรงนะคะ หน้าที่ใช้สอย ระบบกลไกการทำงาน การใช้งาน รวมถึงประสิทธิภาพนะคะของเครื่องใช้หรือผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะคะทีนี้ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันก่อนนะคะ คุณครูจะเปิดวิดีโอเรื่อง 5G เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกให้นักเรียนได้ลองดูนะคะว่าถ้าเข้าสู่ยุค 5G แล้ว โลกเราจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
แม่รออยู่ร้านขนมนะลูก
รีบๆมานะครับ
รีบๆมากินของอร่อยกันแล้ว
ครับแม่ สวัสดีครับ ผมชื่อจี ผมเกิดและโตในกรุงเทพ เมืองที่สนุกและเต็มไปด้วยเรื่องตื่นเต้นมากมาย
สวัสดีครับ
ทำไมแคลอรี่เยอะจัง ต้องออกกำลังกายเพิ่มแล้วล่ะ
แต่บางทีก็มีเรื่องตื่นเต้นมากไปหน่อย จนต้องออกกำลังกายบ้าง ผมมีตัวช่วยเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมโยงกัน เพื่อนำข้อมูลสุขภาพมาคำนวณ
สวัสดีครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ
นี่คุณพ่อผม เป็นคุณหมอครับ คุณพ่อช่วยดูแลให้คำปรึกษาคนไข้ในชนบทที่ห่างไกลได้จากที่บ้าน
เดี๋ยวหมอให้คำปรึกษาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ
เวลาว่างคุณพ่อชอบบินโดรนถ่ายวิวสวยๆ เป็นงานอดิเรก ส่วนนี้คุณแม่ผมเป็นแม่บ้านที่มีเทคโนโลยี smart home คอยช่วยดูแลบ้าน
โหน่ากินจังเลย ชิมหน่อยนะ
ซีรีส์มาวางเนี่ยสนุกดีเนาะ พระเอกหล่อเลี่ย แต่ก็หล่อไม่เท่าลือหรอกนะ
นี่อาม่าผม อาม่าเป็นคนช่างคุยครับ คุยกับคนที่บ้านหมดแล้ว ก็ไปมีเพื่อนใหม่ต่างชาติ
โอ้อร่อยมากเลยครับคุณป้าโอ้ยผมชอบที่สุดเลยครับแต่เผ็ดไปนิดนึงนะครับเผอิญช่วงนี้ลำไส้ไม่ค่อยดีอะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ วิดีโอเรื่อง 5G เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ นักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ที่ YouTube ดังต่อไปนี้นะคะ จาก ที่นักเรียนได้พบเจอในวิดีโอ เราเจอเทคโนโลยีหลายอย่างเลยที่อยู่ในยุค 5G นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ เด็กผู้ชายเจ้าของเรื่องเป็นคนเล่านะคะ ที่สามารถเปิด Google นะคะ แล้วก็ไปหาพ่อกับแม่ยังจุดที่พ่อแม่อยู่ได้นะคะ แล้วก็ระบบการเลือกอาหารที่สามารถนั่งเลือกได้ที่โต๊ะเลยว่าอยากได้แบบไหน เสร็จแล้วก็ใช้ นิ้วจิ้มเลย ว่าต้องการแบบนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะนำอาหารมาส่ง จากนั้นคุณแม่ก็ใช้โทรศัพท์ในการคำนวณแคลอรี่ของกินที่เราทานเข้าไป นะคะ เมื่อคำนวณแคลอรี่แล้วคุณแม่พบว่าโอ๊ยแคลอรี่เยอะจังเลย ก็จะไปออกกำลังกาย โดยน้องผู้ชายจะมี smart shoe หรือว่ารองเท้าที่ เชื่อมโยงกับระบบการออกกำลังกายว่าเราควรออกกำลังกายอย่างไรเท่าไหร่ แล้วมีท่านะคะเพื่อที่จะพา เด็กผู้ชายนั้นออกกำลังกายไปด้วย นะคะ รวมไปถึงคุณพ่อนะคะ คุณพ่อซึ่งเป็นคุณหมอนะคะ ก็สามารถให้คำปรึกษาคนไข้ได้นะคะ ให้คำปรึกษาคนไข้ผ่านระบบออนไลน์นะคะ อยู่กันคนละสถานที่สามารถวิเคราะห์แล้วก็ดูแลในเบื้องต้นได้ ในส่วนของคุณแม่ก็จะมี อะไรคะ smart home ที่ใช้ดูแลบ้านนะคะ และคุณย่านะคะ คุณย่าเป็นคนที่ชอบคุยกระทั่งกับรูปของคุณปู่เห็นไหมคะ ทีนี้คุณย่าก็เริ่มพัฒนาที่จะคุยกับเพื่อนต่างชาตินะคะ พัฒนาที่จะคุยกับเพื่อนต่างชาติ ในที่นี้ คุณย่าใช้เทคโนโลยีอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นไหมคะ เป็น real time translator หมายความว่า แปลเดี๋ยวนั้นเลย สมมุติว่าเขาพูดภาษาอังกฤษมา เรากดที่ปุ่ม นะคะ ที่ real time translator เราก็จะได้ยินเสียงนั้นเป็นภาษาไทยของเราเลย นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูกันว่า การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ย เรามาวิเคราะห์กันซิว่ามันมีสาเหตุหรือปัจจัยมาจากอะไร แล้วผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะเป็นอย่างไร เรามาวิเคราะห์ดูกันค่ะ โดยครูจันจะยกตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเตาให้นักเรียนได้ดูก่อนนะคะอ่ะเตาในสมัยแรกนะคะ ในสมัยโบราณที่ใช้กันมาเลยก็คือเตาก้อนเส้า เตาก้อนเส้านั้นนะคะ ก็จะเป็นก้อนหิน3ก้อนหรือ4ก้อนแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็น3ก้อน จากนั้นก็นำฟืนหรือเศษวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถติดไฟได้นะคะ มาเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ เอาหม้อเอาอะไรที่อุปกรณ์ที่เราจะทำอาหารขึ้นไปตั้ง แต่มันก็มีข้อเสีย นะคะ เรามาวิเคราะห์ดูว่าเอ้ยข้อเสียมันคืออะไรมาไปดูกันค่ะ ข้อเสียคือไม่สามารถควบคุมความร้อนได้เลย เพราะว่าลมจะเข้ามาทุกทิศทาง นะคะ มันเป็นเตาที่โปร่งจะเข้ามาได้ทุกทิศทาง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างการใช้งานได้ อันนี้เคลื่อนย้ายไม่ได้แน่นอนนะคะ จากข้อเสียอันนี้หรือจากจุดด้อยอันนี้นำไปสู่การพัฒนาเตารุ่นถัดมานะคะ เตารุ่นถัดมาก็คือเตาฟืนนะคะ เตาฟืน อันนี้เริ่มก่อร่าง รูปร่างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ป้องกันทางลมให้เข้าได้ทิศทางเดียว จะได้สามารถควบคุมการทำงาน ควบคุมไฟได้ นักเรียนอาจจะยังเห็นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านอาจจะยังใช้เตาฟืนแบบนี้อยู่ นะคะอ่ะทีนี้แล้วมันมีข้อด้อยอย่างไรล่ะ มันมีข้อด้อยอย่างไรล่ะ ถึงทำให้เราต้องมีการพัฒนาไปอีก นะคะ ข้อด้อยจุดด้อยของมันก็คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างการใช้งานได้นะคะ ในเมื่อไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ย มันก็ลำบาก มันจะต้องกอดอยู่ที่พื้นนั้นเลย แล้วดินบริเวณนั้นก็จะเสียไปด้วย ก็เลยนำสิ่งที่เป็นจุดด้อยตัวนี้มาสู่การพัฒนาเตารุ่นถัดไป นั่นก็คือเตาอังโลนะคะ ซึ่งเชื่อว่านักเรียนแต่ละคนน่าจะเคยสัมผัส นะคะ เตาอังโลแล้ว อันนี้มีหูและสามารถหิ้วได้นะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะ แล้วจุดด้อยหรือข้อควรระวังของการใช้มันล่ะ ก็คือเวลาใช้เนี่ยมันจะเกิดเขม่าวควัน ใช้เวลานานในการก่อไฟนะคะเมื่อตอนที่เริ่มก่อใหม่ๆเนี่ยนะคะตอนที่ยังไฟยังไม่ลุกเต็มที่เนี่ยเขม่าวควันจะเต็มเลยนะคะก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนความรำคาญใจให้แก่เพื่อนบ้านได้นะก็เลยพัฒนาต่อเนื่องมาอีกค่ะ เป็นเตาแก๊ส เชื่อว่าในบ้านของนักเรียนหลายคนก็ยังใช้เตาแก๊สกันอยู่นะคะในส่วนของเตาแก๊สนั้นอ้าวแล้วมันมีข้อเสียยังไงล่ะหนูก็ใช้อยู่นะคุณครูนะคะ ข้อที่ควรระวังมากกว่าครูมองว่าเป็นข้อที่ควรระวังนะคะก็คือต้องใช้งานอย่างระมัดระวังแล้วก็ดูแลรักษาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเป็นประจำเลย เพื่อป้องกันการรั่วไหลของแก๊สนะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แก๊สระเบิดหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ ในเมื่อมันยังมีข้อด้อยตรงนี้อยู่นะคะเราก็ มาสู่การพัฒนาเป็นเตาไฟฟ้า นะคะเตาไฟฟ้านี้เอาละเราไม่มีควันและเราไม่ ต้องระวังเรื่องแก๊สและ อ้าวแล้วยังมีข้อเสียอะไรอีกยังมีจุดด้อยอะไรอีก จุดด้อยของมันก็คือ ความร้อนจากผิวเตานะคะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะความร้อน เวลาร้อนเนี่ยมันจะร้อนขึ้นเร็วแล้วบริเวณผิวเตาเนี่ยนะคะจะร้อนทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ใช้ได้ ก็ยังมีข้อด้อยอยู่ดังนั้นมาลองพัฒนากันต่อไป ก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและตอนนี้นะคะเป็นเตาหม้อเหล็กไฟฟ้าเป็นเตาเล็กๆไม่ต้องมีอุปกรณ์พ่วงนะคะมีสายไฟมีไฟอย่างเดียวนะคะ แล้วมันมีข้อดียังไงอะตอนนี้ นะคะคือสามารถสัมผัสผิวเตาได้โดยที่ ไม่เกิดความร้อนกับมือ อันนี้คือ รุ่นที่น่าจะพัฒนาได้ สูงสุดแล้วในช่วงนี้ ทีนี้ครูเชื่อว่าในต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไปแน่นอน ด้วยเหตุและปัจจัยหลายๆอย่างมาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่า สาเหตุหรือปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเตานี้นะคะ ข้อแรกก็คือ ต้องการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะจากเตาที่เคลื่อนย้ายไม่ได้จากเตาที่ควบคุมอุณหภูมิไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่ได้ก็ทำให้เคลื่อนย้ายได้จากเตาที่มีเขม่าวควันก็พัฒนามาจน เป็นแก๊ส กลัวแก๊สระเบิดอีกก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงกระทั่งเตาที่เป็นเตาไฟฟ้าสามารถสัมผัสผิวเตาได้เลยนะคะ ต่อมาอะไรอีกล่ะที่เป็นเหตุผลสภาวะทางเศรษฐกิจนะ นะคะ สภาวะทางเศรษฐกิจนี้มีผลอย่างไรนะคะ ถ้าสภาวะทางเศรษฐกิจ ครอบครัวที่มีสภาวะทางเศรษฐกิจดี นะคะ ก็จะเลือกใช้ให้มันเหมาะกับครอบครัวของตัวเอง แล้วก็เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการใช้งานนะคะ ข้อต่อไปคือ ความก้าวหน้าทางความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เมื่อเกิดความก้าวหน้าไป ก็จะทำให้การพัฒนา ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ สังคมที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะ เนื่องจากว่า ในสังคมปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันนะคะ คนเราอยู่ร่วมกัน ถ้าสมมุติว่านักเรียนอยู่ เอาเป็นทาวน์เฮาส์ก่อน แล้วนักเรียนใช้เตาถ่าน เตาอั้งโล่นะคะ เตาอั้งโล่ ปรากฏว่าเมื่อนักเรียนใช้แล้วเนี่ย ควันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะคะ หรือบางที่นักเรียนอยู่คอนโด เขาไม่อนุญาตให้ใช้เตาแก๊สเลย ก็มี หรือไม่อนุญาตให้ทำกับข้าวในคอนโดเลยก็มี นี่คือลักษณะของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีเตาขึ้นมานะคะ แล้วเมื่อมันเกิด ปัจจัยมันเกิดจากอันนี้แล้วผลล่ะ ผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คืออันแรกเลย รูปร่างทางกายภาพของเตาเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไป นะคะ อย่างที่นักเรียนได้ศึกษามาแล้วนะคะ มีเตาหลายประเภทให้เลือกตามความต้องการและตามความเหมาะสมของแต่ละครอบครัว นะคะ มี เตาหลากหลายราคาแปรตามคุณภาพและการใช้งาน แล้วก็แปรตามสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวนั้นๆว่า พร้อมที่จะใช้แบบใด นะคะ สุดท้ายข้อจำกัดเรื่องที่พักอาศัยอย่างที่ครูบอก เช่น บางคอนโดไม่อนุญาตให้ใช้ เตาแก๊สอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ได้แค่เตาไฟฟ้านะคะ หรือตามบ้านที่ติดกันนะคะ เป็น ทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ย ก็ไม่ควรใช้เตาถ่านเป็นต้น หรือเตาอั้งโล่นะคะ อันนี้คือผลของการเปลี่ยนแปลง ต่อมาสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้คือเทคโนโลยีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนื่องจากสาเหตุหรือปัจจัยหลายด้าน เช่น ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆนะคะ เศรษฐกิจแล้วก็สังคม นะคะ จึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อรูปแบบการดำรงชีวิตของมนุษย์ การเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้เราสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีให้ ถูกต้องและเหมาะสมกับครอบครัวของเรา ปลอดภัยต่อชีวิตสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้ยังอาจช่วยให้เราเข้าใจแนวทางการออกแบบ แล้วเราอาจจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเองต่อไปในอนาคตก็ได้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ ต่อไป คุณครูจะฝาก แบบฝึกหัดแบบฝึกทักษะไว้ให้นักเรียนนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเลือกเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันมา1ชนิด นะคะ แล้ววิเคราะห์หาสาเหตุและปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนั้นๆนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ใส่ในกระดาษ A4 พร้อมบรรยายด้วยนะคะ ส่งในอัลบั้มของตนเองในกลุ่มไลน์เดี่ยวของแต่ละห้องได้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะมาในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะนี้ก็ได้ เป็นรูป เป็นชื่อแล้วก็เอาข้อด้อยของมันมาว่ามันคือมีข้อด้อยอะไร ทำไมถึงจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นขึ้นมานะคะ เชื่อว่าหลังจากจบ เรื่องนี้แล้วนักเรียนจะเข้าใจแล้วก็สามารถวิเคราะห์หาปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้เทคโนโลยีต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปได้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้ว ครูจันขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ